สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูฝันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนกันเรื่องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 นะคะ แต่วันนี้เราจะมาต่อกันในการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงนะคะ มาเริ่มกันที่เครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายค่าประมาณใกล้เคียงก็จะเขียนในลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูจำนวนเต็มร้อยนะคะจำนวนเต็มร้อยมีอะไรบ้างจำนวนเต็มร้อยก็จะเริ่มตั้งแต่ 100 200 300 400 500 600 700 800 ไปจนถึง 900 นั่นเองนะคะ ลักษณะเช่นเดียวกันเลยกับจำนวนเต็ม 10 นะคะ ทีนี้เรารู้จักจำนวนเต็มร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยกัน มาดูที่ตัวอย่างแรกนะคะก็คือ ครูให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 130 นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มาดูกันก่อนว่า 130 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใดนะคะ 130 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยก็คือ 100 กับ 200 นะคะ ก็คือดูหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 นะคะ หาค่าประมาณใกล้เคียงได้เลยนะคะ อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 นะคะ ตรงกลางก็จะเป็น 150 นะคะ 100 110 120 130 จะอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ให้นักเรียนปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ให้นักเรียนปัดลงนะคะ ตอบได้เลยก็คือ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 130 ก็เท่ากับ 100 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ หาค่าประมาณใกล้เคียงของ 470 นะคะ 470 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใดก็คือ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อย 400 กับ 500 ทีนี้หาได้เลย หาค่าประมาณใกล้เคียงได้เลยนะคะ 470 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยก็คือ 400 กับ 500 นะคะ ตรงกลางก็คือ 450 นะคะ 470 ตรงนี้เป็น 450 ละ 460 470 อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดขึ้นนะคะ เป็นค่าประมาณใกล้เคียงของ 470 ก็คือ 500 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปก็คือ หาค่าประมาณใกล้เคียงของ 765 นะคะ 765 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใดนะคะ ก็คืออยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยก็คือ 700 กับ 800 นะคะ อยู่ระหว่าง 700 กับ 800 ตรงกลางคือ 750 นะคะ 750 760 770 ตรงนี้คือ 760 765 จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งนี้ ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 765 จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 800 นั่นเองนะคะ เข้าใจหรือเปล่า พอเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย หาเหมือนกันเลยกับการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 นะคะ แต่อันนี้จะเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวต่อไปกันเลย ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ครูให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 850 ทีนี้จะอยู่ตรงกลางละ ถ้าอยู่ตรงกลางนะคะ ก็หาได้เลยนะคะ 850 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใด อยู่ระหว่าง 800 กับ 900 เขียนลงไปได้เลย อยู่ระหว่าง 800 กับ 900 นะคะ ตรงกลางก็คือ 850 ตอบได้เลยไหมคะ ตอบได้เลยนะคะ ครั้งที่แล้วครูพาปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลย ค่าประมาณใกล้เคียงของเต็มร้อยของ 850 ก็เท่ากับ 900 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดู ตัวอย่างถ้าเป็นหลักพันนะคะแต่หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะจะหาอย่างไรนะคะ ครูให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 3,225 นะคะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยดูถึงหลักไหนดูถึงหลักร้อยก็คือหน่วย10ร้อย ดูถึงหลักร้อยแค่นี้นะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย225อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใดก็คืออยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อย200กับ300นั่นเองนะคะ ตรงกลางคือ250นะคะ ทีนี้200 210 220 230 220จะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น210 220 225จะอยู่ประมาณนี้ หลักพัน ยังคงเดิม หลักพันยังคงเดิมหลักพันยังคงเดิมนะคะใส่ไปได้เลยเพราะฉะนั้นตอบได้เลยไหมคะปัดขึ้นหรือปัดลงปัดลงนะคะค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 3,225 จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ 3,200 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายแล้วอีกนิดเดียวนะคะตัวอย่างสุดท้ายก็ เหมือนกันเลยถ้ามีถึงหลักพันให้ดูถึงหลักไหนดูถึงหลักร้อยนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยดูแค่นี้นะคะ หาค่าประมาณใกล้เคียง650อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใด อยู่ระหว่าง600กับ700นะคะวาดเส้นจำนวนได้เลย อยู่ระหว่าง600กับ700ตรงกลางคือ650 650หรือยัง650แล้วทีนี้ใส่หลักพันหลักพันยังคงเดิม หลักพันยังคงเดิมนะคะหลักพันยังคงเดิมตอบได้หรือยังปัดขึ้นหรือปัดลงถ้าอยู่ตรงกลางให้นักเรียนปัดขึ้นนะคะตอบได้เลยค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 5,650 จึงเท่ากับ 5,700 นั่นเองนะคะจบแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจนะคะ ครั้งหน้านะคะเราจะมาต่อกันที่การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ ก็จะหาในลักษณะแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้ครูฝันลาไปก่อนกับรายวิชาคณิตศาสตร์ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ